สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผมกับผมซันนะครับ วันนี้ก็ตั้งใจจะมาพูดในเรื่องของตัว Juice and Glue ตัว Small นะครับผมที่เพิ่งออกมาใหม่ ก็จริงๆก็เพิ่งเหมือน officially launch worldwide เนี่ยวันนี้เลย ก่อนหน้านี้จะมีบางประเทศนะครับที่เขาขายก่อน เข้าใจว่าจีน ดูไบอะไรเงี้ยจะขายก่อน แต่ว่าที่ประเทศไทยแล้วก็เราก็หลาย ๆ ประเทศอย่างเช่นอเมริกาอังกฤษเนี่ยเพิ่งเริ่มขายวันนี้วันแรก ก็เป็นการเติมเต็มคอลเลกชันของ Juice and Glue เนาะซึ่งตัวที่ออกมาเนี่ยก็จะออกมาทั้งตัวแหวนแล้วก็ตัวกำไลนะครับ คือก่อนหน้านี้มันมีกำไลออกมาก่อนแล้วแหละ ก็คือตัวกำไลตัวบางเนาะคือเป็นตะปูตัวบาง หรือว่า Juice and Glue Small หรือ sm หรือว่า thin ก็ได้ แต่ว่าพอวันนี้สิ่งที่เขาออกมาใหม่คือตัวบางนั่นแหละ แต่ว่าเพิ่มเพชรขึ้นมา ซึ่งเพชรเนี่ยก็จะมีอยู่ตรงหัวตะปู รอบๆกลมๆนะครับผมแล้วก็ตรงตรง tips ของมันก็คือตรงปลายของมัน ส่วนตัวแหวนที่ออกมาเนี่ยก็เป็นการต่อยอดจากตัวแหวนตัวตัวตัวบางครับผม แต่เป็นการทำให้มันเป็นพาเวคือทำให้เป็นเพชรฝังฝังเกือบรอบเนาะก็คือสมมติอันนี้เป็นแหวนเป็นแหวนใช่ไหมฝังแค่ข้างหน้านะครับ ข้างหลังก็จะเป็นเนื้อทองปกติ ซึ่งการออกมาแบบนี้ก็จริง ๆ มันน่ากรี๊ดมาก ๆ เลยนะ เพราะว่ามันเป็นการแบบเติมเต็มคอลเลกชันของตะปูให้มันมีครบทุกๆเขาเรียกว่าอะไรอะทุก ๆ แบบ segment อะไรอย่างเงี้ย เหมือนสมมติถ้าเราบ้าเพชรใช่ไหม ถ้าเราจะไปลงทุนซื้อเพชรตัวใหญ่อะซึ่งปัจจุบันตัวตัว regular ครับ ตัว white gold ที่เป็นเพชรอะก็คือ สี่แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทไปแล้วอะไรเงี้ย อันนี้ราคาใหม่เนาะ แต่ว่าตัวที่ออกมาใหม่อะมันหนึ่งแสนสี่หมื่นแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอ พอดีจดไว้ในคอมอะหนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันบาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ดีมากสำหรับกำไลที่มีเพชรของ Cartier และ และตัวเพชรก็คือยัง craftsmanship ทุกอย่างคุณภาพของเพชรก็คือดีมาก ๆ ก็เดี๋ยวจะ insert รูปกับวิดีโอให้ดูนะครับผมในตอนท้าย แล้วก็ต้องบอกก่อนราคาใหม่ของตัวตะปูตัวเล็กเนาะอันเก่าอ่ะมัน เก้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ซึ่งจะออกมาเฉพาะในส่วนของตัว Yellow Gold แล้วก็ Pink Gold แต่ว่าตัวใหม่อ่ะราคา หนึ่งแสนกับอีก สี่พัน บาท ก็ยังถือว่าเป็นราคาที่ดีมากๆสำหรับกำไล Cartier ที่แบบเป็นชิ้นเป็นอันเป็นคอลเลคชันตะปูที่แบบ iconic มากมากๆๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตัวเพชรเพิ่มแค่ สี่หมื่น บาท เท่านั้นเอง ผมว่าโคตรคุ้ม เพราะว่าตะปูใหญ่อะตัวธรรมดา white gold นะ สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท เพิ่มเพชรเข้าไปเป็น สี่แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ซึ่งค่าเพชรอะคำนวณมาคือ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน บาท ซึ่งใส่เพชร สามสิบสอง เม็ดกับ ศูนย์จุดห้าเก้า กะรัต หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน บาท คุ้มหรือไม่คุ้มก็ต้องแล้วแต่คนว่าชอบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมันเป็นตัวบางอะมันเพิ่มแค่ สี่หมื่น แล้วมันก็ให้feeling ที่แบบเติมเต็มมากกว่า เหมือนมันเอาไว้สำหรับการ compliment เพื่อนๆ สมมุติเรามีกำไลตัวหนาอยู่แล้ว แล้วเราอยากได้ให้มันมีเพชรใช่ปะเราก็stack มันเข้าไป ก็ถือว่าเป็น perfect combination มากๆ อะไรอย่างเงี้ย หรือว่า ตัว Love ตัวตะปูเล็กอะ complement กับใครก็สวยอะกับ Love ก็โคตรสวยอะไรอย่างเงี้ย สมมติเรามี Love ตัวตัว regular ใช่ปะแล้วใส่ตัวตะปูเพชรนี้เข้าไปอะมันก็แบบเติมเต็มมากๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่า happy มากที่คอลเลคชันเนี้ย launch ออกมาสักที แล้วก็รู้ราคาสักทีหนึ่งคือตอนแรกแอบตื่นเต้นว่าแบบราคาแม่งจะเท่าตะปูใหญ่ เพราะว่าแบบสมมติเท่าตัวใหญ่ปกติเนาะอย่างเช่นแบบออกมาแล้วมันกลายเป็นสองแสนอะไรเงี้ย แต่แอบเซอร์ไพรส์ที่ราคามันแบบหนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันบาท ซึ่งคุ้ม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  ก็อยากให้ทุกคนไปลองดูกัน แล้วก็นอกเหนือจากตัวกำไลเนี้ยก็ยังมีในส่วนของแหวนที่เป็นตัวพาเว่หรือเป็นเพชรเกือบรอบออกมาอีก ซึ่งต้องบอกกันว่าปัจจุบันน่ะไม่ใช่ปัจจุบันสิ ก่อนหน้านี้ทาง Cartier ก็ออกตัวแหวนที่เป็น JUC JUC Unglued เนาะ ซึ่งราคาเก่า หกหมื่นเก้าพัน บาทใน Yellow Gold กับ Pink Gold ส่วน White Gold น่าจะ เจ็ดหมื่น กว่าบาท ราคาใหม่ก็เพิ่มอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็พอออกตัวนั้นมาเสร็จปุ๊บเขาก็ออกตัวเล็กมาให้ประมาณ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ราคาเก่า ราคาใหม่เข้าใจว่าน่าจะยังไม่ถึง สี่หมื่น แต่ตัวตัว White Gold น่าจะแตะ สี่หมื่น เรียบร้อยแล้ว คือเราก็ไม่ได้ถามราคามาทุกตัวเนาะ เพราะว่าเราไปโฟกัสที่ตัวใหม่มากกว่าอะไรเงี้ย อันนี้ก็ขอขออภัยจริงๆนะครับ ที่ข้อมูลอาจจะไม่ได้พร้อมอะไรขนาดนั้น เพราะว่าแอบเกรงใจพี่เขาเหมือนกัน เพราะว่าเราก็ไม่ได้ซื้ออะ คือถามมาเพื่อให้ข้อมูลคนอื่นอีกทีนึงอะไรเงี้ย ทีเนี้ยตัวใหม่ที่ออกมา ก็คือเอาไอ้ตัวตัวตัวตะปูบางครับ ที่ราคาประมาณ สามสี่หมื่นน่ะ แล้วเอาเพชรมาฝัง ฝังหมดเลยอะไรเงี้ย ซึ่งสวยมาก คือของจริงสวยมาก แต่ว่าราคาก็เรียกได้ว่าแรงมากแล้วกัน ก็คือในตัว Yellow Gold แล้วก็ในตัวของ เอ่อ Pink Gold เนี่ย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาท แล้วก็ในส่วนของ White Gold เนี่ย หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท ราคาไม่ต้องไม่ต้องกลัวลืมนะ เดี๋ยวตอน insert คลิปตอนหลังอะ่ะ เดี๋ยวจะเขียนราคาให้ดูอีกทีนึง คือเนื่องจากว่าเราเป็นคน low tech อะเราทำอะไรแบบนี้ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องใช้วิธีบ้านๆแบบนี้ไปก่อนอะไรเงี้ย ซึ่งถามว่าราคาดีไหม ก็ดี แต่ส่วนตัวรู้สึกว่าก็แอบแพงไปนิดนึง แต่ก็ต้องยอมนะ ยอมใจยอมงานเขา เพราะว่าการที่ทำเพชรฝังอะคือเวลาที่เราฝังเพชรไปอะเพชรมันต้องมีพรองใช่ไหม ก็คือตัวหนามเตย แล้วพอเพชรมันเล็กมากอะคือการฝังอะมันต้องใช้ความเชี่ยวชาญ ใช้ความพยายาม ใช้อะไรหลายๆอย่าง เยอะมากๆ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นการ justify ราคาของมันอะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าถามว่าถ้าเทียบกับเพื่อนที่เป็นตัวเพชรแบบแหวนเพชรฝังเช่นเดียวกันนะมันก็แพงนะ อย่างเช่นตัว Love ที่ผมแบบสั่งเอาไว้อะครับ ตัว Love Small ที่เป็นเป็นเป็นพาเว่อะราคาใหม่มันประมาณ สองแสนสองหมื่น กว่าบาทอะแต่ว่ามันได้มันได้เป็นแหวน Love ที่มีมีความหนาระดับหนึ่งแล้วก็ฝังเพชรรอบเนาะ แต่ว่าตะปูเนี่ยมันมีความบาง มากๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เข้าใจพอแบบ surface มันเยอะการฝังเพชรมันก็จะง่ายกว่า แต่ตะปูมันบางมากจริงๆแล้วก็ เหมือนมันเป็นแบบเพชรลอยอยู่บนนิ้ว ซึ่งสวยมาก อันนี้ยอมยอมใจในความสวย แต่ว่าคู่แข่งที่แบบ น่ากลัวของตัวนี้ก็คือตัว Serpenti Ring ของ บ้าน Bulgari เพราะว่าเขาราคา สองแสน หกพันแปดร้อย บาท ตัว White Gold ก็ สองแสนหนึ่งหมื่น บาท แต่ว่า shape ก็ลักษณะใกล้เคียงกันเนาะ ก็คือเป็นการอย่างนี้เหมือนกัน เดี๋ยวจะ insert รูปเทียบให้ดู แต่ว่าราคาก็ต่างกันนิดหน่อย แต่ว่าถ้าเทียบความคุ้มค่าแล้วอะเหมือนบ้าน Bulgari จะได้เพชรเยอะกว่า แต่ว่าบ้าน Cartier ก็จะได้ความเป็น iconic ความเป็นตะปู แล้วก็ไม่มีทาง out of style อะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนตัวมองว่ามันเป็นแบบเป็นแหวนเอาไว้ stack มากกว่า แต่ใส่เป็นตัวหลักก็ได้ มันก็มีความเด่น มีความสวย เพราะว่า คอลเลคชันนี้ออกมามันรู้สึกปังมากจริงๆ แล้วก็happy มากที่น้องออกมาสักทีหนึ่ง คือตอนแรกก็แบบ ตัวเองอ่ะอยากจะได้ เออของที่มีเพชรใช่ไหม ก็เลยแบบเฮ้ยวันแรกออกปุ๊บก็ต้องรีบไปดูอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วนอกเหนือจากนั้นพี่ฟีก็เอาตัวอื่นมาให้ดูอีกทีหนึ่งมาให้ดูอีก ซึ่งอันนี้น่าจะเป็น eye candy ไปแล้วกัน เพราะส่วนตัวรู้สึกว่าไม่มีปัญญาซื้อแน่นอนเนาะ ก็เป็นตัวเพชรฝังรอบ ก็เดี๋ยวจะ insert วิดีโอให้ดูหลัง หลังคลิป ราคาหนึ่งล้านหกแสนบาท ตัวนี้ก็โคตรสวย สวยแบบ โอ้โห หยาดเยิ้ม แต่เอาจริงๆ ไม่กล้าใส่หรอก เหมือนเอา Honda Accord หรือว่า Toyota Camry มาใส่บนมืออะล้านหกอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนลองไปดูกันแล้วกันเนาะว่าคอลเลกชันใหม่เนี่ยน่ารักขนาดไหน ส่วนตัวถ้าจะให้มองก็คือตัวกำไลราคาดีมาก เพราะว่า ตัวปกติที่ไม่มีเพชร หนึ่งแสนสี่พัน บาท ราคาใหม่ ตัวที่มีเพชร หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน บาท ซึ่งถ้าซื้อทั้งทีแนะนำไปซื้อให้จบ ซื้อเพชรไปเลย เพิ่ม สี่หมื่น บาทโคตรคุ้มตัวเนี้ย แต่ส่วนแหวนน่ะ <laughs> ก็ลองคิดดูดีๆแล้วกัน เพราะว่า ราคาน้องก็แอบแรงไประดับ ระดับหนึ่ง เออ แต่แต่ถามว่าถ้าได้เห็นนะ ถ้าได้ลองอ่ะ อาจจะยอมควักก็ได้เว้ย เพราะว่างานเขาดีมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไงวันนี้ก็มาแบบสั้นๆเนาะ พอดีไม่ได้ซื้อมา เพราะว่า ใจก็ยังยังอยากได้ตะปูใหญ่ที่มีเพชรอยู่ ซึ่งแบบ สี่แสนหนึ่งหมื่นพัน บาทก็คิดดูก่อน เพราะว่า อืมอันนี้มันมันมันก็ไม่ต้องรีบอะไรมากแล้ว เพราะว่าราคาเขาปรับขึ้นเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เอามาฝากให้ทุกคนดูแล้วกันครับ เพราะว่า อยากให้ทุกคนไปดูจริงๆ สวย <laughs> ชอบ ยังไงวันนี้ก็มาแบบสั้นๆเนาะรีบๆ ยังไงก็ ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ติดตาม แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยว รอได้แหวน Love อยากจะทำ วิดีโอเกี่ยวกับแหวน Love ที่เป็น variation ต่างๆ ให้ทุกคนได้ดูเหมือนกัน เพราะมันแบบ Love มันมีอะไรให้เล่นเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย ไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ฝาก iCandy แล้วก็รูปสินค้าพร้อมวิดีโอความวิ่ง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 ระวังแสบตา ไว้ท้ายคลิปแล้วกัน ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ ผมสวัสดีครับ